ໃຫຍ່ນີ້ເອົາກ້າມມັນໄປຈີ່
ດັບກະປູໄປນີ້ ເອົາປຸ້ຍ ຄົບ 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 ກ້າມມັນ
ຕີກະປູ ກະປູ.
ມັນຄືແໜ້ນແທ້ເວີຍ.
ມັນຕາຍເດ້. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພຸ້ນນະ.
ບໍ່
ອອກແລ້ວ ນີ້ ອອກນີ້ນະ ອອກ ບົນອອກເລີຍ. ສຸກສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເພື່ອນໆ FC ທຸກທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ SouphanBanna ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ພົບກັນໃນບັນຍາກາດຍາມສາຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍ ແລະ ທີມ ຂ້ອຍ ແລະ ຄອບຄົວກໍຊິໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ຫາຂຸດກະປູປົ່ນກ່ອນ. ດຽວຊິໂຊກຊິໝານເລີຍກໍຕິດຕາມໄປນຳກັນທຸກຄົນ. ໄປ ລຸຍໄປນຳກັນເລີຍ. ມາມື້ນີ້ມາກັບຄອບຄົວຢູ່ສາມນະ ສາມຕາຂ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ນ້ອງປຸ້ງປຸ້ຍ ແລ້ວກະສາວແກ້ວ ສາມຄົນຫາຂຸດກະປູທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວກະມາເບິ່ງ <coughs> ເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນານີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ. ໂອ້ ມີຜັກສົ້ມພ້ອມບໍ່? ໂຄເອົາບໍ່?
ໂຄເອົາແລ້ວ ມື້ເຕີຕົ້ມເຕີແກງນີ້ ຜັກໄດ້ງາມອີກ.
ກິນຜັກສົ້ມ
ສົ້ມ. ເຫັນບໍ່ຮູມັນນະລູກ? ເຫັນຮູແລ້ວບອກແມ່ເດີ.
ນ້ອງປຸ້ຍຫາກະປູທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັນບໍ່ຮູກະປູນະ? ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນ. ຮູກະປູກໍຈະຫາຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ດຽວໄປໜ້າຄ່ອຍພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຄ່ອຍເຫັນ ເພາະມັນມີໜອງ. ຂຸດກະປູແລ້ວທຸກຄົນນະ. ອໍ ນ້ອງປຸ້ຍໄດ້ເລີຍ. ຫ້ອງມັນໜີບມືເດີລູກເດີ. ແກ້ວຂຸດພຸ້ນ ສ່ວນຂ້ອຍກໍໄປເອົາກະປູຕົວນັ້ນຄຸກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ນັ້ນ ລະວັງເດີ ໜີບມືເດີ.
ອ້າວ ເຈັບເດ້ ອ້າວ
ໜີບ ໜີບ.
ເຈັບໃຈກະປູນີ້.
ຈັບໄປໄວ້.
ເສື້ອຂອງ
ເສື້ອຂອງເດ້.
ງ່າຄົບປູ.
ໂຍ ນີ້.
อ้าย ใส่เลย มาแม่
เป็นหนองเนาะ
โอ้ย
กบหลังลายเท่าไรอะ จกเอาปุ้ย ไหน นี่น่ะ หลังลามตัวปื้ออยู่
กบปะ
กบหลังแขน
เดี๋ยวแม่
กะปู จกเอาเลย
ปูยา
ย่านลูกกะปู จกเอาเลย
ห่านมาแต่ปุ้ยว่าอยู่เช้านี่แหละ ปุ้ยไปย่านบ่ ปุ้ยย่านแล้วไปย่านห่านนะ
ขนาดหูนี่ก็จกเอาได้ ปุ้ยอะไรเนี่ย หู
มาน้องเพชร ผู้เห็นห่านอยู่ เจ้ามันเลย มันแล่นไล่ขึ้นมา มันแล่น มันไล่กว่ากว่ากว่า มันแล่น
โอ้ ยังเปๆ อยู่แล้วก็จะดูได้เนาะ ขนาดยังมีน้ำอยู่นะ นะ นะ มีน้ำอยู่นะ นะ มีน้ำอยู่
แม่ แม่ แม่เอาอะไรนะ
นะ มีน้ำอยู่
โอ้ หูใหญ่ตายกระโดดหูกบบ่
หูกบ กบมันก็ใหญ่แหละเนาะ
โอ้ย หูกระปูก็ฟัดเป็นถ้ำเป็นเมืองคักตายกระโดด หน้าตัวแมวใหญ่ปุ้ยเอ้ย
เอาก็คือนี่รถหู โอ้โห ใหญ่อีหลีหู
ว้า โอ้ย
อุ้ย ตัวผู้นะ ตัวแม่ปีละตัวผู้ อีแม่กันเนาะ กล้ามมันใหญ่
จุ่มดิน
คือกบเขาแล้วก็ขุดหลายหูปานนี้ก็
เนี่ย มันใหญ่
ฮะ
กล้ามมันใหญ่
กล้ามใหญ่บ่
เอ๊ะ ใหญ่เป็นนะ นี่ หวาน แม่กล้ามมันใหญ่นี่ เอามัน เอากล้ามมันไปจี้
ดับกระปูไปนี่อะ เอาปุ้ย อ้า กบ กบ จุ่ม กบกล้ามมัน
ตีกระปู กระปู ปุ้ยเอา แม่ แม่นะฮะ
น้องกบ
ปุ้ยจะตีมัน แม่
ເບົາກົບ. ໂອ້ ຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍ.
ຮະ? ໂອ້ ບໍ່ແຂນແລ້ວ ກູໜັກລະ.
ພໍກິນແລ້ວ.
ນີ້ເອົາກາບໃຫຍ່ມາໃສ່ພ້ອມ. ນີ້ຍັດເຂົ້າໄປ.
ປູນ້ອຍພຸ້ນລະ.
ແລ້ວກະປູນ້ອຍ ປູນ້ອຍ ກະປູນ້ອຍ
ນ້ອຍ.
ຕາຍແລ້ວ.
ນ້ອຍນີ້
ປູນ້ອຍ.
ຄົບມື
ຄົບມືແກັບ.
ໂອ້ຍ ມັນອ້າງັບເຊຍໂລດ ເອົາໄດ້. ແຕ່ປູງາມໃຫຍ່ມັນອ້າຄາເລີຍ. ໂອ້.
ມັນໜີບ ອັນນີ້ໄປດຶງເຈັດ ອັນນີ້ມັນກິນດູດນະ.
ນີ້ກະປູ
ນີ້ປຸ້ຍ ໂຕນີ້ໂຕແມ່ງາມເລີຍ.
ນີ້ ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ໂຕແມ່ງາມເລີຍປຸ້ຍ.
ໂຕແມ່
ໂຕແມ່
ໂຕແມ່ຄືໂຕຜູ້ເລີຍ.
ຂຸດຕໍ່ອີກບໍ່ ຫຼືວ່າໄປນາໂຄກ?
ກໍຈະເນາະ ຈະອ່ອນແມ່ນກະປູຕື້ນ
ໆ. ບໍ່ແລ້ວ ໄປເອົາພຸ້ນແລ້ວບັດນີ້. ເອົາ ໄປ ເພີ່ມແມ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ໃໝ່ໆເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫຼາຍເດ້. ລາດູ
ລາດູ.
ດູດ. ງາມເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ ຕົວແມ່ຄັກໂລດ. ເອົາ ເອົາ ຕົວແມ່ງາມເລີຍນະ ເດີນະ. ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ໄປ ໄປ ໄປ.
ໂອ້ໂຫ ດີເນາະ.
ແຄ່ມາຂຸດນຳອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຄົນລະຫູ ຫູນີ້ກໍໃຫຍ່ນີ້ ຈັດການຫູນີ້ກໍໃຫຍ່ນີ້.
ຄືບໍ່ເຫັນຫູເທິງເກາະເລີຍ.
ບໍ່ເຫັນ.
ກົບເຮົາປະຈຳຖິ່ນຢູ່ນີ້ບໍ່? ເຮັດ ບໍ່ມີຫຍັງ. ປູດີແລ້ວມັນຕື່ນ.
โอ้ กางใหญ่เลย
โอ้ กางใหญ่ ตัวแม่น่ะ โอ้ เขตน่ะ เขตอยู่นำกันเลย เห็นบ่ปุ้ย เขตน่ะ อยู่นำกันกับกระปูเขตน่ะ เห็นบ่น่ะ ตัวแม่งามอีหลีนี่ปุ้ย ถ้าคันนี้ตัวทำนี้พอดี งาม
เขต หักขามัน
ปล่อยมันสิบ่เขตตัวเดียว
น้อง นี่มันตายแล้วล่ะ
ปล่อยมันสิลูก หักราคามันนะ ปล่อยมันสิไป มองแม่แพร่พันธุ์ไป
แต่มันปล่อยไปเดี๋ยว
ปล่อยมันเฮาหู มันน้อย
โอ้ ตะปูนี่ก็บักใหญ่โลดนะ เอาไปแม่ ไปมือ
นี่
ไปทุกคน เมือเซอรถเซอล่างหมดเลยทุกคนเลย ปุ๊ รถอยู่เถงปุ๊ สาวแก้วก็สิได้ไปหน้าบ่อนนั้น ขุดดีบ่
โอ้โห คือเริ่มงามกระโดดเนาะ
ขุดเบิ่ง
อันนี้แข็งโดนนี่นะ
แข็งแล้ว เซอรถก่อนคน ไปต่อทุกคน ไป มาเลย อัดสามเลยทุกคนเลย ขี่ไปนานทางนั้นบัดนี้ ไปนาโคกบ่ ไป นี่นาน้องโย้ยนี่ มีกกตาลสองกกทุกคน ยามนี้แถวฮีตคองประเพณีของบ้านทุกคนเนี่ย คือยามแล้งแบบนี้นะ เขาเจ้าจะปล่อยงัวปล่อยควายทุกคนเลย เขาเจ้าจะมีเลี้ยงไปคอกไปเพื่อได้ เคยมานี่ตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่ตาแต่นาย ตอนยามนี้แหละปล่อยแล้วงัวควาย ปล่อยเฉพาะแต่งัวควายนะ แนวอื่นบ่ได้ปล่อย โอ้ย คือบางครอบครัวเขาเจ้าปลูกมันต้นมันสำปะหลังกะ เขาเจ้าก็จะได้เฮ็ดโฮไว้ทุกคนเลย นะ นั่นเลยก็พบกันอยู่หน้าทุกคน เอาไปเชิญนะ บ่แก้ว ย่ามาขุดนะ พอละ กะคือสาวแก้วเพิ่นก็ว่าพอแล้วนะขุดนะทุกคนเอ้ย มื้อนี่แหละ กะกะปูก็ได้หลายเติบ มานี่ก็เห็นมะขามทุกคน มันมีดกเบิดเลยนะ มะขาม เป็นมะขามหวานทุกคน ก็สิได้ขึ้นไปหากดสอบมันก่อน บางทีมีตัวสุกตัวโฮมแน่ ทุกคน ข้อยสิขึ้นก่อน มันก็มีได้ขึ้นยากเลยเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วทุกคน นี่เลย ได้บ่ หมานเฮาเลย อ๋อ จะเต็มหมดคลองทุกคนเลย เดี๋ยวไปเทาะก่อน เทาะใส่สิเลยนี่นะ มา มา เตะเลย เอาได้เลย เอาได้ เอาได้นี่ยักษ์นี่
มันก็แน่นเว้ย
มันตายเลย เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ
บ่
ออกอะไร นี่ ออกนี่นะ ออก บนนอนเลย
ไปขุดบ่ได้ คู่มือสะดับกระปู
วะ แต่อยู่คงกินบ่ หรือว่ามีแนวกินแล้ว
มีแนวกินแล้ว
มีแนวกินแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนแลงก็ทุกคน แต่อยู่คงกิน ทุกคน ถือว่าการหาอยู่หากินของข้อยและครอบครัวก็ถือว่าหมานได้มื้อนี้ได้ โอ้ เกือบเต็มคลองทุกคนเลย กะปูนาล้วนๆ ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคน เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปหน้า EP หน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้